การแบกคนดูมันไม่ได้ยากหรอก
ปัง
ตอนแต่เช้า
ปัง
บอกแล้วครับการแบกคนดูไม่ได้ยากครับเอาจริง เอ้าหรือคนเดียวหรือวะ การแบกคนดูมันก็ยากนะครับบางทีอ่ะเอาจริงอ่ะการแบกคนดูมันก็ยากนะผมว่ามันไม่ง่ายหรอกมันยาก เอาจริงอ่ะ การแบกคนดูมันไม่ได้ยากหรอก เอาจริงอ่ะ เพราะเราจะตายให้คนดูแบกกัน เจอบาเลตบอกด้วยนะ ฮึบ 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 ฮึบ
มาแล้วครับพี่ไก่
ฮึบ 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 เอามาหนุ่ม นั่นแหละ นั่นแหละ นี่สับแต่เช้า ปัง สับแต่เช้าสับแต่เช้าสับแต่เช้า สับแต่เช้า เพลง ปัง บอกแล้วครับการแบกคนดูไม่ได้ยากครับเอาจริง เพราะบางทีคนดูก็แบกเหมือนกันนะครับ อยู่ไหนวะ ตาย ดาวหนึ่งทีมเรา โดนอะไรก็ไม่รู้ ตาย เอาจริงการแบกคนดูไม่ได้ยากใช่ไหมทุกคนเอาจริงใช่ไหม ไม่ได้ยากครับเมื่อวานลบ70 80ครับ วันนี้จะมากู้คืนไงวันนี้จะมากู้หน้าไงเมื่อวานพาคนดูลบแม่งเอ้ย ถึงกับต้องเอาไปนอนฝันนะเมื่อคืนอ่ะ เฮ้ยเมื่อคืนผมฝันร้ายด้วยผมฝันว่าผมโดนแฮ็กรหัสเฟซ ฝันว่าผมโดนแฮ็กรหัส
งานนี้กัน FreeFire เปย์ 45 ล้านดาวให้กัน
ชิบหายแล้วไงกู
ยีนธัญรัตน์เป20 ล้านดาวให้กาย ถ้าเธอไม่ชอบกระเทียมเราให้หอมได้นะหวัดดีค่ะพี่กาย เอาไปแค่นี้ก่อนนะยังเมาได้เติมดาว โนบอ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 
เฮ้ย กูตายกูตาย เอ้าเหลือกูคนเดียวเหรอวะ งั้นก็ต้องไปให้ไวครับ ไปแล้วจ้าอยู่บ่ได้ อุ้ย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 อยู่บ่ได้ไกลอยู่บ่ได้ไกลอยู่บ่ได้การแบกคนดูมันก็ยากนะครับบางทีอ่ะเอาจริงอ่ะการแบกคนดูมันก็ยากนะผมว่ามันไม่ง่ายหรอกมันยาก
การแบกคนดูมันไม่ได้ยากหรอก
เอาอีกแล้วกูอยู่ตรงไหนเลสโซนมันก็อยู่ตรงนั้นจริงๆเลยเนาะโอ้ยชีวิตกูเนาะโอ้ จะตายไหมเนี่ยอยู่ล่างสะพานเนี่ยไม่ตายหรอกมั้ง คงไม่โดนคงไม่ดวงซวยขนาดอยู่ใต้สะพานแล้วก็โดนเลสโซนตายหรอกเนาะ จะรอดไหมครับ จะรอดไหมครับเนี่ยคนดูครับจะรอดไหมครับเนี่ยเข้าวงทางไหนดีวะเนี่ย แม่งเอ้ย เข้าบราซิเลียก็ยาก เล่นฝั่งนู้นก็ยากโอ้กู โห ปัง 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 อ้าว คุณตี้เหรอ เอ้าไหนวะ ปัง หมดแน่ นี่ไงผมเจอแล้วผมเจอแล้ว อุ้ยโอ้ คุณน่าจะตายนะช็อตเนี้ย เฮ้ยหลุดระยะไปแล้ว ปัง เฮ้ยผมเห็นวงโคโน่ข้างล่างอ๋อนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นบวกกันอยู่ เอาล่ะ เหมือนในกายเขาจะได้เปรียบนะครับช็อตนี้ท่านผู้ชมเขาอยู่จากเบื้องบนด้วยนะครับผมนะฮะ ช่วยครับผมช่วยสงเคราะห์ครับผมช่วยครับ ผมช่วยครับผมช่วยครับไอ้บอลไม่ต้องตั้งครับผมช่วย ช่วยครับผมช่วยช่วยครับช่วยครับช่วยครับผมช่วยครับผมช่วย ฮะ การแบกคนดูมันไม่ได้ยาก เข้าใจไหม มันไม่ได้ยากครับการแบกคนดูน่ะ ฮะมันไม่ได้ยากครับ บอกแล้วว่าช่วยสงเคราะห์ให้ตายเร็วขึ้นฮะ14 คิวอะไรอย่างเงี้ย14 คิว damage 6,538อะไรอย่างเงี้ย เกินไปหรือเปล่า